สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องมอมอเล่คลิปนี้ก็มาอัปเดตข่าวสารของชัชชุอร โมกศรีกับสโมสรใหม่ของเธอสโมสรฮิเมจิกันอีกแล้วครับ พรุ่งนี้จะเป็นวันที่เรารอคอยแฟนๆชาวไทย หลายคนก็คงจะรอคอยครับที่จะได้รับชมเชียร์สาวไทยของเราหลายคนเลยครับที่จะประเดิมสนามในวันพรุ่งนี้ของลีกญี่ปุ่น เช่นเดียวกับชัชชุอร โมกศรีครับ หัวเสาดาวตบคนเก่งของทีมชาติไทยของเรา นี่ก็เป็นภาพของบุ๋มบิ๋มในวันที่เปิดตัวอย่างเป็นทางการกับฮิเมจิสโมสรใหม่ของเธอ แล้วล่าสุดทางทวิตเตอร์หลักของสโมสรฮิเมจิได้มีการออกมาอ้อนแฟนๆครับว่าอยากให้มีคนดูเยอะๆ ด้วยความคิดนี้ในใจ เขาก็แอบหวังครับว่าจะมีแฟนๆ คอย support คอยเชียร์สโมสรฮิเมจิของเขามากมาย แล้วแอดมินก็ต้องบอกเลยครับว่าฮิเมจิน่าจะสมใจอย่างแน่นอนครับ มีดาวตบสุดปังของทีมชาติไทยอย่างชัชชุอร โมกศรีไปเล่นทั้งที ไม่มีผิดหวังแน่นอนครับ กองเชียร์ชาวไทยเตรียมจัดให้อย่างแน่นอน พรุ่งนี้พายอดวิวพุ่งถล่มทลายกันเลยครับแฟนๆชาวไทย รอคอยรอเชียร์บุ๋มบิ๋มกับนัดแรกของเธอในสโมสรฮิเมจิไปด้วยกันครับ แอดมินคิดว่ายังไงชัชชุอรก็น่าจะได้ลงเป็นตัวจริงอยู่แล้ว สู้ๆนะครับบุ๋มบิ๋มถือว่าได้ซ้อมกับทีมหลายวันเลยครับ ก่อนที่จะเริ่มนัดแรกในวันพรุ่งนี้ สู้ๆนะครับชัชชุอรเชื่อว่าทำได้ดีอยู่แล้วครับ